สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูกุ๊กนะคะกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะบทที่ 13 นะคะ การลบจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน100นะคะครั้งที่1นะ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้มีเนื้อหาเป็นอย่างไรนะคะ การลบจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน100นะคะ ข้อ 13.1 การลบจำนวน2หลักกับจำนวน1หลักไม่มีการกระจายนะคะ ได้เรียนดูนะคะที่เราเคยเรียนไปแล้วว่าไอ้ที่เป็นเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมมันจะเป็นมัดๆนะคะถ้าเป็นมัดๆเนี่ยก็คือ1มัดมี1 10นะเราไม่ต้องเป็นนับเลยว่าเอ๊ะมันมี10ไหมก็นับก็ได้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีอยู่3มัดก็คือ30นะคะไม่จำเป็นต้องไปนับทุกมัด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 นะเสียเวลานะคะแล้วข้างนอกนะคะก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 7นะคะก็จะเป็น37ใช่ไหมคะลบ5เห็นไหมก็คือเอาออกไป5ที่เขาทำลูกศรวงทำลูกศรไว้ค่ะ ก็คือเอาออกไปอีก5นะคะฉะนั้นก็จะเป็นส่วนที่เหลือค่ะที่เหลือก็จะเหลือเท่าไหร่คะอันนี้30กับอีกเท่าไหร่ กับอีกเท่าไหร่2นะคะก็จะเป็น32นะคะ ต่อมานะคะข้อ40โทษนะคะ49ลบ7นะคะ49นะคะก็คือว่าที่เป็นแท่งๆตั้งๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะ1แท่งก็คือ1 10 2 10 30 40ก็จะมีอยู่40ใช่ไหมคะ และที่เป็นเม็ดๆนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็จะเป็น49ใช่ไหมคะ เอาออกไป7ก็คือวงนี้เอาออกไป7เอาออกไปแล้วไม่เอาแล้ว นะคะ ก็จะเหลือ เนี่ยค่ะอันนี้เท่าไหร่คะ40กับอีกเหลือเท่าไหร่2ก็จะตอบเป็น42นั่นเองนะคะ ต่อมา2ข้อนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำเองนะคะโดยใช้วิธีการที่คุณครูได้สอนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะอย่าลืมทำมานะคะ ข้อที่2นะคะเติมตัวเลขแสดงจำนวนอันนี้จะเป็นการนับโดยการเขา ใช้ตัวเลขนะคะย้อนกลับให้นะ ข้อ2นะคะเติมตัวเลขแสดงจำนวนมาดูนะคะ64ลบ3นับถอยหลังทีละ1จาก64ไป3ครั้งนะคะนับถอยหลังทีละ1นะคะก็คือจาก64คืออะไรก็นี่คือ64เห็นไหมคะ ถอยหลังไปนะคะก็คือเป็นลูกศรสีดำนะ3ครั้งก็1 2 3 3ครั้ง1ครั้งก็ไป1ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งเท่าไหร่คะเขาวงไปที่เท่าไหร่61ใช่ไหมคะ61ฉะนั้น64ลบ3เท่ากับ61ค่ะ ต่อมา85ลบ5นะคะ นับถอยหลังทีละ1จากอะไรตัวตั้ง85ใช่ไหมนักเรียนก็เขียน85ไปกี่ครั้ง ก็คือลบไปกี่ครั้ง ลบ5ก็คือไป5ครั้งนะคะ85อยู่ไหน เจอไหม85อยู่ตรงนี้ ก็5ครั้งนะคะ85ก็ไป ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5อยู่ที่เลขอะไรคะเลข80ฉะนั้น85ลบ5ได้เท่าไหร่คะได้80ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อมานะคะ2ข้อนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับข้อข้างบนแล้วนะคะ2ข้อนี้จะใช้การแยก นะคะการแยกตัวตั้งนะคะเป็นการกระจายนะก็คือการกระจายนะคะ78ลบ4นะคะข้อนี้ จะใช้การกระจายก็คือกระจาย70กับ8นะคะกระจาย70กับ8นะคะ7อยู่หลัก10มีค่าเป็น70 8อยู่หลักหน่วยมีค่าเป็น8นะคะแล้วเขาก็จะเอาขั้นที่1นะคะก็คือเอาหลักหน่วยของทั้ง2ตัวมาลบกันนะคะหลักหน่วยก็คือเลข8กับเลข4นะคะ8ลบ4ได้เท่าไหร่คะ ก็ดีดจากข้างหลังใช่ไหมคะ4 5 6 7 8ได้กี่นิ้ว4นิ้วนะคะ ส่วนขั้นที่2นะคะ ทีนี้เป็นเครื่องหมายบวกก็คืออะไรไอ้4ตัวเนี้ย นะคะมันคือคำตอบจาก4อันนี้นะ ส่วน70ก็คือ70ที่ แยก78มานะคะก็จะเป็น70บวก4นะคะ70บวก4เป็น74ค่ะดังนั้นนะคะ78ลบ4เท่ากับ74ค่ะ99ลบ9นะคะ99ลบ9ก็การกระจายไปกระจาย90แล้วก็9ใช่ไหมคะขั้นที่1หลักหน่วยของเลขทั้ง2ตัวก็คือเลขอะไร9กับ9ใช่ไหมคะ ก็เป็น9ลบ9 9ลบ9ได้เท่าไหร่ ได้0นะคะขั้นที่2ก็คือ หลัก10ก็คือเหลืออะไร เหลือ90นะคะ ต่อมานะคะขั้นที่2เราก็จะเอาหลัก10ใช่ไหมคะก็คือ90บวกกับตัวที่เราลบกันไปแล้วคือเลขอะไรเลข0 90บวก0ได้เท่าไหร่คะได้90ฉะนั้น99ลบ9ก็จะได้90ค่ะ อันนี้เนี่ยนะคะ จะเป็น ให้นักเรียนนะคะหาคำตอบเองนะคะโดยการใช้วิธีการลบอย่างที่คุณครูแนะนำไปนะคะว่าเราจะใช้แบบไหนนะคะถ้าจะง่ายที่สุดนะก็น่าจะเป็น แยกหลัก10กับหลักหน่วยนะคะเอาหลักหน่วยของตัวตั้งมาลบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนนะคะทำก่อนสัก5ข้อนะคะ ข้อที่1 26ลบ4นะคะนักเรียนนะแยก20แล้วก็6เลยนะคะโดยที่เอาหลักหน่วยลบกันนะคะ20กับ6อะไรคือหลักหน่วย6ใช่ไหมคะเอา6เนี่ยไปลบ4นะเอาแค่6ไปลบ4เดี๋ยว20เราเก็บไว้ก่อนนะคะ6ลบ4อ้าวก็4ดีไปหา6 4แล้ว5 6ได้กี่นิ้วคะ2นิ้วนะคะแล้วก็ ส่วน20ที่เหลือได้ทำอะไรไหม ไม่ได้ทำอะไรไม่มีอะไรลบก็เอามาใส่ด้านหน้านะคะก็จะเป็น2อยู่ด้านหน้าก็จะเป็น22นะคะต่อมา35ลบ5ค่ะ หลักหน่วยคือเลขอะไรคุณมีขีดเส้นใต้แล้วนะขีดเส้นใต้ให้หน่อยก็ได้หลักหน่วยเลขอะไรคะเลข3หรือเลข5เลข5ก็ต้องเอา5มาลบ5นะคะ5ลบ5ได้เท่าไหร่ได้0นะคะส่วนเลข3ได้ทำอะไรไหมไม่ได้ทำอะไรเอามาใส่ด้านหน้าเลยค่ะ ก็จะเป็น30นะคะ ต่อมา58ลบ758ลบ7ก็หลักหน่วยคือเลขอะไรคะ5หรือ8เลข8นะคะลบ7นะคะ8ลบ7ได้เท่าไหร่นักเรียนได้1นะคะ5ได้ทำอะไรไหมไม่ได้ทำอะไรเอามาใส่ด้านหน้าค่ะ อย่าเผลอเอาไปใส่ด้านหลังนะคะให้ใส่ด้านหน้านะคะต่อมา39ลบ3หลักหน่วยก็คือเลข9กับเลข3นะคะ9ลบ3ได้เท่าไหร่ ได้6นะคะ3ได้ทำอะไรไหมไม่ได้ทำอะไรเอามาใส่ข้างหน้าค่ะเป็น36นะคะ แล้วก็77ลบ6 77ลบ6นะคะ7ลบ6ได้1ค่ะ นะคะแล้วก็7ได้ทำอะไรไหมไม่ได้ทำอะไรก็ใส่ลงมาก็เป็น71นะคะ ที่เหลือ ทำเองนะคะที่เหลือคุณครูให้ทำเองนะคะ เสร็จแล้วก็ ทบทวนให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ